ฉันพร้อมไปงานเลี้ยงกับคุณแล้วค่ะ
ผมว่าคุณยังไม่พร้อมหรอก
ผู้หญิงคนนี้ใครคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่จะไปงานเลี้ยงกับผม ในฐานะภรรยาไง
หมายความว่าไงคะ
คุณไม่ต้องห่วงนะที่รัก แค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นแหละ
คุณพูดอะไรของคุณนะบอย เราสองคนแต่งงานกันมาเป็นปีๆอะอยู่ๆจะมาเปลี่ยนภรรยาแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็เพราะผมอายไงที่ต้องพาคนพิการพิการอย่างคุณไปที่งานอ่ะ สภาพคุณเนี่ยแค่ลุกมาเต้นรำกับผมยังไม่ได้เลย
ฉันไม่ยอมอ่ะ
ที่รัก คือผมเข้าใจคุณนะ คือที่ ผมพูดไปเมื่อกี้คือผมล้อเล่นจริงๆอ่ะ ไม่ให้ผมอุ้มนะ คุณนอนรอตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะถ้างานเลี้ยงเลิกเมื่อไหร่ผมจะกลับมารับคุณภรรยา
ทำอะไรของนายอะบอย
เราไปกันเถอะครับที่รัก
นายทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะบอย กลับมาเดี๋ยวนี้นะนายทิ้งฉันมาแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้ชั่ว ไอ้สารนั้นแล้วกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ครับ กรุณาลุกจากตรงนี้หน่อยได้ไหมครับพอดีว่าผมเป็นแขก วี ไอ พี ของร้านนี้
ฉันลุกไม่ได้ค่ะ
นี่ เห็นว่าสวยหน่อย อยากจะทำอะไรก็ได้ฮะเหรอพี่ ลุกไปเดี๋ยวนี้เลยผมจะนั่ง
ฉันทำไม่ได้ค่ะ
นี่พี่กวนตีนผมใช่ปะ <laughs> ได้เดี๋ยวผมจัดให้ตีนผมหมอไม่ลุกใช่ไหม
เฮ้ยหยุดนะฉันบอกให้หยุด
นี่แน่ ก็นี่แน่
ทำบ้าอะไรปล่อยนะ
เอ้ย
ปล่อยลงฉันบอกให้หยุดไง
ก็บอกว่าทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่หยุดผมไม่ได้หรอกนี่ลงไป
ไม่ได้
ลงไปเลยเอ้ยโอ้ย นี่ไปจูบผมทำไมเนี่ย
ก็ฉันก็อยากรู้ไง ว่าฉันจะหยุดนายได้หรือเปล่า ฉันก็หยุดนายได้แล้วเนี่ย
จะบอกนะ ว่าพี่ตกหลุมรักผมเข้าแล้วอ่ะ แต่ผมเข้าใจได้นะ แต่เราก็หล่อเท่ด้วยดิ ไม่เป็นไรนะพี่
ฉันจะบอกอะไรให้นะ นายเนี่ย หน้าตาบ้านนอก พูดจาก็ไม่รู้เรื่อง หลงตัวเอง ฉันไม่มีทางหลงรักนายหรอกนะ
จริงเหรอครับ ไม่ตกหลุมรักผมจริงเหรอ ทำไม กอดผมไม่ปล่อยเลยอ่ะ
ฉันขอโทษ
เอาอีกแล้ว งั้น เพื่อเป็นการไถ่โทษที่พี่จูบปากผม พี่ช่วยเลือกชุดให้ผมหน่อย ผมจะไปงานคืนนี้
ฉันไม่ทำ ฉันไม่มีอารมณ์มาเล่นกับนายหรอกนะ
ต้องมีอารมณ์ก่อนเหรอ เดี๋ยวผมบิวให้ มีอารมณ์ยัง ใช่ได้เหรอ
น่าแปลกเหมือนกันนะ อยู่ๆผู้ชายที่น่ารำคาญคนนี้ ก็ทำให้ฉันลืมเรื่องราวแย่ๆ ที่สามีของฉันทำกับฉันไปได้อะ
เป็นยังไงบ้าง สวยปะ
นี่ นายจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ใครเข้ามาร้านเสื้อผ้าแล้วให้มาลองเครื่องเพชรแบบนี้เนี่ย จะอวดรวยเหรอ
ก็ผมรวยจริงๆอ่ะ ผมให้นะ แล้วใครบอกว่าผมจะให้พี่ใส่เครื่องเพชร แล้วก็อยู่แค่ที่ร้านเสื้อผ้านี้ ผมจะพาพี่ไปกินข้าวข้างนอก ไปกันเถอะปะ
คือ ฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ
อย่าบอกนะ ว่าพี่จะปฏิเสธผมอ่ะ อย่าปฏิเสธผมเลยนะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้จะปฏิเสธอะไรนายหรอก แต่ว่าฉัน
ขี้เกียจเดินใช่ไหม ได้ ผมแรงเยอะ เดี๋ยวผมอุ้มพี่ไปเอง Let's go. อยากกินอะไรสั่งเลยนะพี่
แน็ก คือฉันมีเรื่องสำคัญจะบอก
จะบอกผมว่าไงอ่ะ ผมน่ารัก ผมกวนตีน หรือว่าพี่จะบอกรักผมอ่ะ
ไม่ใช่ ฉันจริงจังนะ ฉันมีเรื่องจะบอกจริง
ก็ได้ แต่พี่ต้องรอผมก่อน เดี๋ยวผมกลับมา สามนาทีเท่านั้น แล้วพี่ค่อยบอกผม โอเคไหมครับ
ๆอืม ฉันไม่กลัวเลยนะ กับการเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ เพราะว่าฉันรู้สึกดี และสบายใจมากๆ ตอนที่อยู่กับเขา แต่ฉันมีเรื่องที่ไม่ได้บอกเขาก็คือ เรื่องที่ฉันเป็นคนพิการ ในใจของฉัน กลัวว่าเขาจะรับเรื่องนี้ไม่ได้ สามชั่วโมงแล้วอ่ะ ยังไม่มาอีกเหรอ
คุณผู้หญิงครับ พอดีทางร้านอาหารของเราจะจัดงานปาร์ตี้ภายในร้านนะครับ ผมต้องเชิญคุณผู้หญิงออกไปนอกร้านด้วยนะครับ
คือตอนนี้ฉันกำลังรอคนคนหนึ่งอยู่ค่ะ ฉันไปไม่ได้อะค่ะ
ผมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คุณต้องออกไปด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมให้คุณผู้หญิงสามนาทีแล้วกันครับ
นี่ฉันโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวอยู่แล้วเหรอเนี่ย ฉันจะลุกเดินหนีออกไปจากตรงนี้เพราะความอายฉันยังทำไม่ได้เลยอ่ะ ทำไมโลกต้องใจร้ายกับฉันขนาดนี้ด้วย
เหมย เธอนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะตามฉันมาถึงงานที่นี่ นี่อะไรเนี่ยฮะเธอคลานมาเหรอฉันบอกให้เธออยู่ที่นั่นไง เธออยากให้ฉันอับอายต่อคนในงานมากเลยไงฮะเหมย
เกิดอะไรขึ้นครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับ
ท่านประธาน สวัสดีครับท่านประธาน
ท่านประธาน หมายความว่าไงคะ
ท่านประธานครับคือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อีผู้หญิงคนนี้ครับมันคือภรรยาผมเอง ผมบอกให้มันรอที่บ้านก็ไม่ยอมรอ เลือกที่จะมางานหรูๆดีๆแบบนี้ งานหรูๆแบบนี้เขามีให้คนดีๆมาเท่านั้น มันไม่สมควรมาหรอกครับ
ก็อย่างที่คุณบอยบอกมันก็ถูกต้องแล้วนะครับ ที่นี่ เขาต้อนรับแต่คนดีๆเท่านั้น
อ๋อ นี่ ท่านประธานต่อยผมทำไมครับเนี่ย
คนดีๆ เขาคือคนที่จิตใจดี ไม่ใช่คนที่ชอบบูลลี่คนอื่นดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเหมือนแก เพราะฉะนั้นแล้ว คนอย่างแกไม่สมควรอยู่ที่นี่ ไสหัวออกจากร้านนี้ไปซะฉันไล่แกออก
เออถ้าอยากได้อีนี่มากก็เอาไปเลย แต่กูจะบอกอะไรให้นะ มันมีเซอร์ไพรส์รอมันอยู่ ไปเถอะมะเหมี่ยว
ขอโทษด้วยนะพี่เมย พอดีว่ารถยางแตกอะ นี่ไม่ได้มาช้าไปใช่ไหม
คือฉันมีความจริงจะบอกอะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน ส่งแก้วมาเดี๋ยวผมรินไวน์ให้ ดื่มก่อน
ได้ยินที่ฉันพูดไหมเนี่ย
ได้ยินสิครับส่งแก้วมาก่อนเร็ว
ฉันเดินไม่ได้
เรื่องนั้นผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาเต้นรำกับผมหน่อยนะครับ
ฉันบอกว่าฉันเดินไม่ได้ไง
พี่อยู่กับผมนะ พี่ไม่จำเป็นต้องเดินเลยนะ เพราะว่าผม จะโอบกอดพี่ให้อยู่ในอ้อมแขนของผมไปตลอดชีวิต โอเคไหมครับ
ดังฟ้า ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซบไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้
ActionProject.